เรื่องนี้กูมีเรื่องคุยเยอะด้วยสิ
งั้นเอาอันนี้จบแล้วก็ อ่า
อืมโอเคเริ่มอัดแล้วนะ เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะคือเรานั่งนั่งคุยกันอยู่ก็ ยูกิโอภาคแรกนี่เพลงก็น่าสนใจนะเออเนื่องจากว่าผมเนี่ยเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มคึกในการจะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้อีกรอบนะฮะเพราะว่าผมอ่านไม่จบแล้วมันวางไปก่อนเพราะว่าผมหลายๆอย่างผมรู้สึกว่ามัน มันกาวไปนิดนึง นะฮะคุณไฮรู้ไหมว่าอ่าวัยเด็กของเรานี่คิบะเนี่ยไคบะเนี่ยเขาค่อนข้างดูทรงเสน่ห์แล้วเป็นเป็นคนที่โคตรจะเท่ใช่ไหม
อืม
แต่พอผม
ใช่ใช่ใช่
แต่พอผมมาอ่านในตอนที่โตขึ้นแล้วเนี่ยไคบะมึงแม่งโคตรโกงเลยโคตรคนไม่ดีอ่ะ
เออ
รู้ไหมทำไม
เออจริง
ยูกิถ้านายชนะฉันฉันจะโดดตึกให้มันเป็นตาบาปใจใจนายโอ้โหไคบะมึง ทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้ยทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างการการ์ดใบใหม่มาสู้กับนายอ่ะ
เออทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างการ์ดมาสู้กับยูกิโอ้โห
เออนี่ก็มี เออ
ไหนจะขโมยการ์ดของปู่ยูกิไปแล้วก็มาทำหน้าซื่อว่าเปล่าซะหน่อยอันนี้ฉันเป็นของฉันนะไม่ใช่ของปู่นายหรอกโอ้โห โอ้โหคือ
เชื่อมา
เออทำไมวัยเด็กเรามันไม่ใช่อย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็เลย ก็เลยมาดู opening เพื่อ เพื่อบิวตัวเองในการเอาว่าเราต้องอ่านยูกิให้จบนะแต่ว่าจะให้มาบิวคนเดียวมันก็ใช่เรื่องนะฮะผมก็เลยดึงคุณไฮมาด้วยแล้วก็ดึงคุณผู้ชมทุกท่านมาด้วยนะฮะ
อืม
ก็เป็น Yugioh All Opening เลยนะฮะ
อืมฮึ
เป็นเพลงที่เขาเริ่มเล่นการ์ดกันแล้วนะช่วงก่อนที่เขาไม่ได้เริ่มเล่นการ์ดผมไม่ได้เอามานะเพราะว่ามันมีเพลงเดียว นะมาเริ่มดูกันในสาม สอง หนึ่ง play
โอเค
โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืม
เสียงใครวะ
กูก็ไม่รู้ มันเก่าจัด
อี อืม
เท่จริง
อืม
ๆอ่าบูอายมาแล้วฮะ
ตัวฉันอีกคนน่ะ การ์ตูนเรื่องเดียวคนเขียนอะอยู่ได้เป็นชาติ
เออ แล้วถ้าคุณได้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 เริ่มดูนะคุณจะรู้สึกว่ายูกิไม่ใช่คนเก่งนะแต่ยูกิเป็นคนโกงนะ
เออคงโกง
จั่วเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตัวเทพ
เออจั่วเทพนะมึงมึงไม่ได้วางแผนล่วงหน้านี่หว่า
ตัว คือ เออยูกิโอเป็นเกมที่ใช้ดวงนะ
เออ ไม่แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าคุณได้ดู
เออเออแน่นอนการการการวางแผนการวางแผนมันอาจจะสำสำสำคัญอยู่แต่ว่าหลักๆมันคือดวงอ่ะ
เออ เออ คุณจะรู้สึกว่าพระเอกมันอยากได้การ์ดอะไรมันจั่วได้ในใบสุดท้ายทุกที
เออ
โอ้เท่ โอ พี สองเท่
อืมใช่
ช่วงหลังๆนี่เขาจะไปเล่นเรื่องอดีตของ อ่า ด้านมืดยูกิด้วยนะ
ตัวฉันอีกคน
เออผมจำชื่อเขาไม่ได้นี่แหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ที่เขาไปทางยุโรปไออะไรว่า
อียิปต์อียิปต์
พาโลพาโลนะเอออียิปต์อ่ะ
เออ อาเทมมั้งเออเออเออ
เอออาเทมอาเทม
เออเป็นอาเทมนะฮะ อาเทมคือชาติที่แล้วของยูกินี่แหละ
แม้แม้เป็นเช่นเกอ
อืม
ไว้ไว้ฝูช่วงแรกๆของหลายๆคนแหละ
เออ น่ารักมาก หืมโคตรเท่ คือที่มานั่งดู opening ของยูกินี่คือ เพื่อความคิดถึงทั้งนั้นเลยนะ
อืม
มันให้แต่อารมณ์แบบคิดถึงอ่ะ
ใช่
โอ้ นี่ภาคนี้เองที่ ต่อสู้กันบนบอลลูน เล่นการ์ดกันบนบอลลูน
อืม ใช่
มีมีกฎว่าถ้าการ์ดหลุดมือไปกูไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
ถือว่าเป็นความผิดพลาดของมึงเองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ คือถ้ามันเป็นการ์ตูนตลกนี่คือ draw อุ้ยการ์ดหลุดมือหมดเลยแพ้แล้วอย่างเงี้ย โอ้สามเทพ
อืม
โอ้โห โคตรเท่ผมได้ดูตอนเป็นซีดีอ่ะ ผมไปสุ่มได้มาเป็นซีดี write แผ่นก๊อป มาได้มาแผ่นหนึ่ง เหมือนโชคดีว่าเป็นแผ่นแรกด้วยแล้วก็ได้ดูแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ก็โคตรชอบ มาแล้ว ภาคย้อนอดีต
อ่า
เออไคบะนี่เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาเป็น เขาเป็นในอดีตเขาเป็นจอมเวทไคบะเลยนะ ในในยุคของอาเทมอ่ะ
อ่า
เออ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้คนโกงแบบนี้มันจะอยู่มาถึงปัจจุบันได้
เออ
โอ้นางเอก นางเอกนี่ผมโคตรเกลียดเลย เพราะว่าผมชูผมเชียร์มุโตยูกิไงอ่ายูกิตอนตอนตอนธรรมดาแต่นางเอกเขาจะชอบอาเทมแบบหัวปักหัวปั๊มเลย
อ่า อ่า
ชอบร่างโตมากถึงขนาดว่า ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ร่างร่างมารออกมา <laughs> เพื่อจะมาต้อพระเอกอ่ะ
อืม เออเข้าใจเข้าใจ
เออโอ้โถเอ้ยยูกิช่างน่าเศร้า หล่อไม่เท่าอาเทมนั่นเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรในภาคจีเอ็กเขาหน้าตาเท่ากันแล้วนี่
เออ ใน The Movie ล่าสุดนี่โคตรหล่อ
เออ
เพราะว่าอาเทมไม่อยู่ด้วยไง ยูกิเลยหล่อขึ้น โอ้นี่เพลงสุดท้ายแล้วนี่ เพลงนี้นี่ผมคุ้นสุดเลยเพราะว่าเหมือนเขาใช้โปรโมทเยอะ โอ้โหโคตรเท่เออ
เหรอ เอ้
ในแก๊งการ์ตูนอ่ะเขาใช้เขาชอบใช้เพลงนี้โปรโมท
ย อาเทม
อืมสามเทพโคตรโหดเทพลาเทพอะไรอีกวะ
โอซิลิสเอ้ยไม่ใช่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 อะไรวะ
เออ นั่นแหละโอซิริส
โอซิลิสมันเป็นของไอ้ จี เอ็กซ์
อะไร
ไม่ใช่เหรอ
ไม่สามเทพมันเดียวกัน
อ๋อเหรอ
เออ
โอเค
โอ้นี่
จำไม่ได้อะเทโอซิลิส
สุดยอดเลยไคบะ
เออ
ไคบะไคบะนี่เขาเคยสร้างตำนานไว้ด้วยนะฮะใน ในภาคนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ สังเวยเทพเรียกบูอายมึงโหดเกินไปแล้ว มึงจะรักบูอายอะไรขนาดนั้น สมสมควรแล้วที่แพ้
คือ การ์ดการ์ดสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เอฟเฟกต์เวอร์วังแบบสมัยนี้เลยนะประเด็น
อืม ใช่สมัยเก่าในในช่วง
แล้วแล้วแล้วผู้ไอนี่แทบจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิด
อืม ในเล่มแรกในเล่มแรกๆนี้แทบจะเรียกได้ว่าเอา monster มาแล้วก็วัดพลังกันเฉยๆเลย นะฮะ
เออใช่
เออแล้วก็เหมือนเริ่มบูมมั้งอาจารย์ก็เลยเออกูไม่ต้องคิดเกมใหม่ๆให้มันปวดหัวเลยเอาเกมเดียวให้ยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
เออ
กว่าจะเริ่มเล่นการ์ดกันนี่ก็โอ้โหนานเหมือนกันนะเจ็ดแปดเล่มอ่ะ
ก็พอการ์ดติดแล้วก็ติดยาวเลยคนเล็กกันบ้านทั่วบ้านทั่วเมือง
นะฮะ ติด เอ้ยเล่นทั่วบ้าน
รวยครับรวย
รวยเสร็จปุ๊บกูไม่เขียนแล้วการ์ตูนอ่ะ <laughs> เอาไปเลยเอาชื่อยูกิไปเลยใครจะเขียนก็เขียนไปเลย
เออ
แต่ก็ลากยาวมาถึงปัจจุบันนะ
พอพอเขียนเขียนแล้วขายตังค์ได้ก็ เออพอเขียนแล้วขายตังค์ได้ขายขายการ์ดได้ก็เอาตังค์ไว้กูด้วยเลย
เออ เอ้ยรับทรัพย์อย่างเดียว นะแต่ลายเส้นแกเทพจริงๆนะลายเส้นอาจารย์คนที่เขียนยูกิเนี่ย
เออ ลายเส้นเท่
เออลายเส้นโคตรเทพนะฮะ
ลายลายเส้นแกสะอาดอ่ะเออลายเส้นแกสะอาด
อืม สะอาดตาสะอาดใจนะฮะเผื่อใครอยากรู้ว่าสะอาดยังไงนะฮะผมมีคลิปที่เปิด หนังสือของภาคแรกอยู่นะฮะเฮ้ยขายของ นั่นแหละฮะ ก็เราไม่ได้พูดถึง opening เท่าไหร่นะมันมันแบบนั่งดูให้หายคิดถึง เฉยๆนะฮะสำหรับ Yugioh นะฮะภาคแรกนะฮะมุโตยูกินะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะฮะสำหรับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับผม
ไม่ดีครับ